มีข้าวแล้วก็มีปลาแบบนี้เนาะจ้าแล้วก็ขยำขยำคลุกคลุกแบบนี้เนาะจ้าเขาบอกว่าบ่แม่นอาหารให้แมวเด้อจ้าแต่ว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นจ้าพอดีว่าปลาแซลมอนที่เหลือจากเฮ็ดอาหารให้คุณสามีคราวที่แล้วเนาะจ้ามันก็เหลืออยู่เนาะจ้าฉันก็บ่อยากเฮ็ดกินแบบเลี่ยนๆนะพี่น้องก็เลยมาจัดเป็นเมนูข้าวคลุกปลาแซลมอนแซ่บๆนี่ล่ะจ้าส่วนผสมทุกอย่างเนาะจ้าหาได้ง่ายๆในครัวจ้าอย่างผักชีใบเลื่อยเนาะจ้าก็ตัดสดๆมาจากสวนในบ้านนี่ล่ะจ้าแล้วก็พริกสดเนาะจ้าที่แช่แข็งแล้วค่ะแล้วก็หอมแดงเนาะค่ะตามชอบเลยเนาะค่ะแล้วอีกอย่างนะคะขาดบ่ได้ค่ะก็คือว่าตะไคร้หั่นฝอยจ้ะพี่น้องฉันก็แช่แข็งไว้อย่างดีละจ้านี่เนาะค่ะจริงๆแล้วบ่ต้องจัดเรียงสวยงามแบบนี้ก็ได้เนาะจ้าเวลาหมู่เจ้าเฮ็ดก็คือว่าเอาทุกอย่างใส่ในถ้วยเลยเนาะจ้าแล้วก็บีบมะนาวสักหนึ่งซีกจ้าน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะถ้าหมู่เจ้ามักเค็มคือฉันจ้าตามด้วยพริกป่นเนาะจ้าแล้วก็จัดการขยำคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันจ้าแล้วก็ชิมรสชาติตามชอบเลยเนาะจ้ากินกับผักสดๆที่มีในบ้านจ้าขอบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบแสนธรรมดาอีหลีพี่น้องเป็นแบบเป็นเมนูที่เกินคาดอีหลีจ้าแต่ว่าขอบอกว่ามันแซ่บมากๆจ้าอยากให้ทุกคนลองเฮ็ดกินจ้าเฮ็ดง่ายมากๆค่ะ